อันนี้เป็นการ รันไอตัว Python จาก node js นะครับ โดยตอนแรกเนี่ยเราต้องให้มัน รันแบบ เป็น Synchronous นะครับ เพื่อที่ให้มันรันเสร็จแล้วค่อยเรียกตัวอื่นทำงาน เพราะถ้าไอตัวเนี้ยทำไม่เสร็จนะครับ ไอตัวข้างหลังเนี่ยจะทำงานไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องให้มัน เรียกตรงนี้ให้เสร็จก่อน โดยเราใช้ตัว child process นะครับ execute แบบ synchronous นะครับ เรามาดูการทำงานนะครับ เป็นยังไง เราก็มาดูนะครับว่ารันยังโอเค รันอยู่นะครับ เราก็มาดูครับ อันนี้นะครับ ตัว เราจะดาวน์โหลด ตัวชุดข้อสอบไปนะครับ ดูอันนี้เป็นต้นฉบับ สมมุติอันนี้เป็นต้นฉบับแล้วกัน นะครับ หกสิบเอ็ด เป็นต้นฉบับนะครับ แล้วก็พวกนี้ เป็นกระดาษคำตอบที่เราต้องตรวจนะครับ สักห้า ห้าชิ้นนะครับ ก็อัปโหลดขึ้นไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะไปประมวลผลนะครับ เราดูที่ เอ็กซ์ บี ศูนย์ แอล แอล นะครับ เอ็กซ์ บี ศูนย์ แอล แอล นะครับ อ้าว โอเค มาช้าหน่อยนะครับ จะเห็นว่าข้อมูลตรงนี้นะครับ ก็คือมันจะทำการตรวจข้อสอบให้นะครับ อันนี้เป็น คำตอบ อันนี้เป็นต้นฉบับนะครับ ต้นฉบับคือตรงนี้ นะครับ มันก็จะตรวจคำตอบให้ว่าโอเคไหมนะครับ ว่าไอ้ของข้อมูลที่เราขึ้นไปเนี่ยถูกผิดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวค่อยมาเขียนอันนี้ต่อนับรวมคะแนนอีกทีหนึ่งแล้วก็แสดง